โอเค วันนี้มาทดลอง เอส เอส แอล นะ เดี๋ยวไปลองอันนี้กันก่อน อี คิว อ่า ลอง อี คิว ก่อน อันนี้เสียงเดิมมันนะ เดี๋ยวลองฟัง ผมได้ backing track มาโอเค ต้นฉบับเขาโอเคละ <coughs> เดี๋ยวมาลอง ตัวนี้เป็น Channel Strip นะ เป็น อี คิว อี คิว มันจะมี preset ด้วย เพียบเลย <coughs> เดี๋ยวลอง ลองของมันก่อน Default preset เนี่ย อันนี้ยังไม่เปิด ลองเปิดนะ อันนี้อะไร เอช พี ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ Compressor Release Fast Track Range อันนี้ Release ลองหมุนไปเรื่อยๆนะ นี่ filter filter ย่าน ย่านเอา อันนี้น่าจะเป็น อี คิว ย่านเบส หก ดี บี เจ็ดจุดห้า ดี บี สี่สิบถึงหกร้อยนะ สัก ห้า ห้า ดี บี ดีกว่า โอ้ หก ห้า สี่จุดเก้า อันนี้ High อ่า ทีนี้มาดูเสียงกลาง Mid Low อันนี้เป็น Mid Low นี่ High Mid ลองตั้งไว้ที่ศูนย์ ดี บี แล้วกัน Range Extended Hold ลองปิด ลองเปิด Preset โอเค ปิดก่อน ลองดูตัวอื่นสิ อืม ไปที่ Dynamic ดีกว่า Dynamic Dynamic มีอะไรบ้าง อืม Native Bus เนี่ย Bus Compressor <coughs> Bus Com Bus Compressor อันนี้ปิด ผมปิดตัวนี้ไปก่อนนะ ตัวนี้คือ อี คิว เปิด ลองเร่งเสียง ศูนย์กว่ากว่า อันนี้มี Make up Attack ตั้ง ตั้งเป็นหนึ่ง Attack สามสิบ สิบ สาม หนึ่ง ลบสาม ลบหนึ่ง Release สาม หก เดี๋ยวผมเอา Make up ลงก่อน ตั้งเป็น หนึ่ง สาม หก สิบสอง Auto Ratio ยี่สิบไปเลย อ่า เดี๋ยวผมเอาพารามิเตอร์มาวัดนะ มิเตอร์ โอ้วิ่งไปประมาณ ประมาณศูนย์ ประมาณหนึ่งถึงสามประมาณนี้ ผมจะให้อยู่ประมาณสักสามนะ รู้สึกว่าเหมือนมันจะแตกๆ เมคอัพลง โอเค เปิด อี คิว มา ก็จะมี ทั้งหมดสามตัว มีมิเตอร์ไว้วัด คือตัวนี้ <coughs> อี คิว แล้วก็ Compress Bus Com เราจะเปิด ปิด Bus Com เปิด Bus เปิด อี คิว ผมว่าผมชอบแล้วนะ เสียงประมาณนี้ ลองปิดหมด เปิด อ่า ปิดหมด ดูซิมีอะไรอีก อืม อี คิว ไปแล้ว Dynamic Dynamic ให้อะไรมาอีก อืม <coughs> Native X-Com วี หก ตัวนี้ ลองตัวเดียวดู ปิดนี่ก่อน ปิด เปิด Make up กดหางเสียงมันหน่อย อันนี้เรียกน่าจะเป็น X Compress เปิด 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 เอาใหม่ X com Low Bleed อ๋อ เราเซต Low Bleed ได้ใช่ไหม เราจะเอาช่วงระยะเท่าไหร่ อ่ะต่าง โอ้โห กระตุกแดงเลย อันเนี้ยเหมือนหางเสียงมันบวม กดได้หมด ประมาณสักเก้าสิบ อันเมาส์แหลมได้ด้วย ฮะ เกณฑ์ ปิดหมด เปิด มิเตอร์ วิ่งประมาณสาม บัสคอมนี่กดเอาไว้ ใกล้เคียงแล้ว โอเค ถ้าเราใช้ <coughs> บัสคอมตัวนี้เราก็ไม่ต้องใช้ตัว วี หก นะครับ ถ้าผมใช้นะ เพราะนั้นผมจะเลือกเอาไว้สักตัวหนึ่ง ผม วี หก ออกก่อนละกัน Native X V ตัวนี้ คล้ายกัน ลองดู เป็นคอมเพรสเซอร์ <coughs> อืม ไปดูที่ กลับไปที่ อี คิว ใหม่ดิ อี คิว Drum Strip อืม นี่ อี คิว เอ็กซ์ ทู เอ็กซ์ ทู อืม อ๋อ ต้อง double click นะ double click นะ Bypass นี่เราจัดการได้ทุกย่านเลย อันนี้ drum strip ตัวนี้น่าจะใช้กับ <coughs> กลองโดยเฉพาะ <coughs> มี Drive ด้วย ปิด เปิด Drum Strip ตัวนี้ Chain Channel Strip เราเปิดมาใช่แล้วนะ Channel Strip อันนี้ตัวเก่าที่ผมใช้ สังเกตว่าตัวนี้มันจะ บาดหูเลย ไม่นุ่มนวล มันแข็งกระด้างไป อืม Native รู้สึกว่าได้ตัวนี้มาตัวหนึ่ง เป็น Reverb เป็น เอฟเฟกต์ อืม ชื่อว่าอะไรวะ อืม หายไปไหนแล้ว อืม นี่เจอละ ssl native Reverb Bypass เปิด มี ไม่รู้มี preset ไหม ไม่น่ามี preset นี่ไม่เคยลองใช้ที Hall Small Large อืม ต้องหัดใช้ ทีนี้เดี๋ยวจะลองดันดู ว่ามันได้สักเท่าไหร่ มันแตกไหม เอา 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 reverb ออกก่อน เอาตัวนี้มาวัด อืม ของค่ายเว็บ เมเตอร์ ดูว่ามันจะไปสักได้สักเท่าไหร่ ลบสิบหก ลบสิบสาม ผมจะลอง make up ดูนะ แตก เอาใหม่ หัดใช้นะ ลบสิบสองนะ นี่ผมตั้งเป็น full reset มิเตอร์วิ่งประมาณสามหรือเจ็ดสิบเนี่ย ประมาณเนี้ย เดี๋ยวลองเมคดูว่าแตกไหม ไม่ไหว แตกละ สัญญาณมันพลาดแล้ว ไปได้ถึงลบสิบเอ็ด เหมือนมัน compress ไว้ให้ไม่น่าเกินนะนะ น่าจะประมาณสิบ สิบเอ็ดเนี่ย ถือว่าหนักละ <laughs> ผมได้ลบสิบ สิบสามนะ เต็มที่ โอเค เดี๋ยวลองแบบปิดหมดนะ สักรอบหนึ่ง ว่าทุกคนว่าเป็นยังไงมั้ง แต่ผม ผม ผมถือว่าผมชอบแหละ แบบเนี้ย <coughs> อันนี้ปิด จะอยู่ประมาณลบสิบสี่ ลบสิบห้า เดี๋ยวผมจะไล่เปิดมาให้ทีละตัว มิเตอร์เอาไว้ อ่ะ ตัวที่หนึ่ง Equalizer ตัวที่สอง Buscom ตัวที่สาม เปิดอยู่แล้ว มิเตอร์ เปิดอยู่แล้ว ตัวที่สี่ เปิดอยู่แล้ว สามตัว ผมว่าโอเคนะ เนื้อเสียงมันออกมาสะอาดดีอะอ้อ มันมีอีกตัวหนึ่ง อืม จัดการย่านสเตอริโอ เอ่อ จำไม่ได้ตัวไหน ดีบัก อ่า ใช่ ลองดู สังเกตไหม มันเปลี่ยน ลองปิดดูนะ อ่า แล้วลองเปิด เห็นไหม มันกว้างขึ้น โอเคละ ผมชอบแล้วแบบนี้ โอเค มาทดลองดูนะว่าเป็นยังไงมั่ง ไม่รู้ว่าคนอื่นชอบแบบไหนนะ แต่ผมว่าผม ผมโอเคนะ กับ เอส เอส แอล ตัวเนี้ย Native ให้มาเยอะเหมือนกันนะครับ ผมหาอีกตัวไม่เจอ ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน Channel Strip หรือเปล่า อื เดี๋ยวค่อยหาแล้วกัน มันอยู่ตรงไหนนะ มันไม่ชื่อว่าอะไรจำไม่ได้แล้ว Dynamic โหมด Dynamic หรือเปล่า Commono Native Vcom ไม่ใช่ หาไม่เจอ ค่อยหา โอเค ใครใช้แล้วเป็นยังไงบ้างก็บอกกันบ้างนะ ว่าชอบสไตล์ไหนนะ แต่ผมมาชอบสไตล์เนี้ย ได้ลบสิบสามนะ โอเค พอเท่านี้ก่อนละกัน